สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็หลายๆคนนะครับที่เข้า Facebook ช่วงนี้นะครับ อาจจะเจอข้อความในลักษณะแบบนี้นะครับ เด้งขึ้นมานะครับผม ซึ่งเขาบอกว่าคุณมีเวลาอีก สิบห้า วันนะครับ ในการเปิดใช้งาน Facebook Protect นะครับ ก็คือก่อนวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนั่นเองนะฮะ หากคุณไม่เปิดใช้งานนะครับ Facebook ของคุณเนี่ยจะถูกล็อก ถูกล็อกเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามัน มันจะถูกลบนะครับ มันแค่ล็อกไม่ให้คุณเนี่ยใช้งานเฉยๆนะฮะ Facebook เนี่ยจะปลดล็อกให้นะครับ ก็ต่อเมื่อคุณไป enable Facebook Protect นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยคุณก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ จนกว่าวันที่ สิบสอง นะครับ หากวันที่ สิบสอง เนี่ยคุณยังไม่ได้เปิดเจ้าตัว Facebook Protect ตัวนี้นะฮะ Facebook ของคุณเนี่ยจะถูกล็อก แล้วก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปใช้งานอื่นๆได้นะครับ จนกว่าคุณจะเปิดฟีเจอร์นี้นั่นเองนะฮะทีนี้ส่วนวิธีขั้นตอนการทำจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่มีข้อความเตือนขึ้นมาตรงนี้นะครับ จริงแล้วเนี่ยถ้ามีข้อความเตือนตรงนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะกดเข้าไปจากที่หน้าตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเผลอกดปิดไปนะครับ วิธีการเข้าไปตั้งค่านะครับ แรกเข้าไปที่หน้าแรกของ Facebook ของเรานะครับ แล้วก็กดปุ่มสามตุ่มตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ หาเมนูที่ชื่อว่า Setting and Privacy นะครับ ตรงนี้หรือว่าการตั้งค่านั่นเองนะครับ เมื่อเข้าไปนะครับ ให้หาเมนูคำว่า Password และ Security นะครับ ก็คือรหัสผ่านนะครับ ตรงนี้อ่ะก็จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ จะเข้าสู่หน้า Password แล้วก็ Security ตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้นะครับ Facebook Protect ตรงนี้นะครับ ยังเป็นสถานะเนี่ยว่า off อยู่นะครับ คุณจะต้องเปลี่ยนสถานะตรงนี้ให้มันเป็น on นะครับ โดยนะครับ กดจิ้มเข้าไปที่ตำแหน่งนี้นั่นแหละครับ หลังจากจิ้มเข้าไปนะครับ ระบบเนี่ยจะให้คุณเนี่ยทำตามขั้นตอนนะครับ ก็ให้กดเนี่ย next ไปเรื่อยๆนะครับทำตามขั้นตอน หลังจากนั้นเนี่ยตรงช่วงนี้เนี่ยจะเป็นของแต่ละบุคคลนะครับ ในส่วนของการตั้งค่า password นะครับ ให้เดายากขึ้นนะครับ หรือนะฮะการใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ เพื่อทำการยืนยันนะครับ ก่อนการล็อกอินเนี่ยจะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส มาหาคุณนะครับ เพื่อยืนยันว่าคุณเนี่ยเป็นตัวตนจริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าคนอื่นเนี่ยมาล็อกอินนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับ เพื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะบอกว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กด done ได้เลยนะครับ ตรงนี้เมื่อกด done ตรงนี้นะครับ ผมจะเห็นว่าเจ้าตัว Facebook Protect ตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นคำว่า on นะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้งาน Facebook ได้อย่างสบายใจแล้วนั่นเองนะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ